กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตสองพรรคก้าวไกลวันนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านประธานครับที่กรุณาให้ผมเป็นคนสุดท้าย ในการอภิปรายใช้เวลาห้านาทีที่กรุณาได้ผมได้ร่วมอภิปรายสนับสนุนรายงานผลการพิจารณาศึกษายติ ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาลากูนไทย นะครับ อย่างยั่งยืนของคณะกรรมาธิการที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาทำการศึกษาโดยมีท่านสสทิติกันทิติพฤติกุลเป็นประธานคณะอนุกรรมการเพื่อนสมาชิกจากจังหวัดผมท่านประธานครับ ก่อนอื่นต้องขอชมเชยท่านประธานอนุกรรมาธิการครับและคณะผู้จัดทำรายงานฉบับนี้ ซึ่งได้รับมอบหมาย จากสภาผู้แทนราษฎรให้เอายติที่สภาเห็นชอบไปศึกษาไปลงพื้นที่แล้วสรุปมาเป็นรายงานเพื่อนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ ท่านประธานครับลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา มีพื้นที่คาบเกี่ยวกับสามจังหวัดในภาคใต้คือสงขลาพัทลุงและนครศรีธรรมราช ซึ่งนับเอาจำนวนพี่น้องประชาชนที่สามจังหวัดดังกล่าวก็เรียกว่าพี่น้องประชาชนเกือบครึ่งหนึ่งของภาคใต้แล้วครับ ดังนั้นประเด็นที่ผมคิดว่า ควรให้ความสำคัญและก็ชื่นชมท่านคณะกรรมาธิการทุกท่าน ที่นำมาบรรจุไว้ในรายงานนั้นก็คือข้อเสนอจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง และผู้สูญเสียโดยตรง จากการฟังการรายงาน ก็พบว่าข้อเสนอจากภาคประชาชนและหน่วยงานรัฐนั้นหลายประเด็นเห็นสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ท่านประธานครับ ประเด็นที่สอดคล้องกันและผมอยากเน้นย้ำคือเรื่องอำนาจในการจัดการน้ำเพราะปัญหาที่ผ่านมา อำนาจในการจัดการน้ำรวมศูนย์ไว้ที่ราชการ การอนุมัติโครงการต่างๆจึงถูกคิดถูกสั่งมาจากส่วนกลาง นึกจะสร้างประตูระบายน้ำ ก็สร้าง พอสร้างเสร็จแล้วนึกจะปิดก็ปิด พอปิดประตูน้ำแล้วส่งผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ขอให้เปิดก็ไม่เปิด เพราะการตัดสินใจอยู่ในระบบราชการ ปัญหาเหล่านี้ครับ ในรายงานฉบับนี้บอกว่าต้องมีการทดลองเปิดประตูน้ำเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศรอบทะเลสาบสงขลาซึ่งถือเป็นข้อเสนอจากภาคประชาชนและหน่วยงานรัฐ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับท่านประธาน สุดท้ายครับท่านประธาน ประเด็นที่ผมอภิปรายเพื่อให้เห็นชอบกับรายงานฉบับนี้นั่นคือการกระจายอำนาจ ให้หน่วยงานในพื้นที่สามารถตัดสินใจในการบูรณาการแก้ไขปัญหาต่างๆรวมทั้งมีอำนาจในการตัดสินใจใช้งบประมาณในการแก้ไขปัญหาได้เองครับท่านประธานขอบคุณครับ